ศึกเรตติ้งจันทร์อังคารมันมากเรื่องไหนคว้าชัยไปดู ส่องส่องเรตติ้งละครค่ำวันจันทร์อังคาร สามเรื่อง สามช่อง สามรส ถือว่าล็อตนี้สูสีไม่เบา เริ่มจากบ่วงวิมาลาช่องเจ็ด นำแสดงโดยมิกทองระยะ และสองนางเอกดัง เปรี้ยวทัศนียา และปูเป้เกษริน เรตติ้งล่าสุดยังได้ สามจุดห้า เท่าเดิมเป๊ะ ตามมาด้วยสาปซ่อนรัก โดยกระทิงขุนนรงค์และนิชาณัฐนิชาได้ไป สองจุดสอง ส่วนวิวาห์ฟ้าแลบช่องวัน สามสิบเอ็ด ของปุกลุกฝนทิพย์และโตโน่ภาคิน เรตติ้ง สองจุดเจ็ด